สวัสดีจ้า เราออกมาแล้วค่ะ อากาสุกะลา
เขามี
ไปแล้วค่ะ
หิวน้ำ
หิวน้ำไปซื้อน้ำข้างในบ้านละ แบตเตอรี่ก็อ่อนมาก นี่นะทำอะไรสวยมากนะคะ รถสวยเดินทางนี้ก็ได้ นี่ เนี่ย เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้หรือเย็นเนี้ยมาพาเดินเล่นแถวนี้ กางเกง หมวก นี่ร้านอาหาร นี่ขายคริสตัล โรงแรมเราอยู่ด้านในสุดเลย
ร้านขายยาขายห้างร้าน
ใจเย็น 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 เข็นตรงนี้ดีกว่า สวยไหม เราก็เดินกระแตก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 ไปเรื่อย โอ้ยเสื้อกันหนาว อุ้ยหนาวมากเลยนะเนี่ย สวยไหม สีนั้นใส่คุณก็ใส่พอดีเลยอะสีฟ้าฟ้า เดี๋ยวจะให้พาไปอีกหลายที่เลย นอกเข้ากรุงของเราสิ ตอนนี้เสื้อหนาวเป็นตัวที่2แล้วค่ะ ไอ้น้องเรา เราก็จะนึกถึงสำเพ็งบ้านเรา นี่เสื้อสวย สวัสดีเจ้าจ๋อ จะถ่ายพอดีไฟเราอ่อนมาก อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า มันหนาวมาก ลมมันมาจากไหน มือฉันเย็นไปหมดแล้ว ผมก็กระจุยไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่ม จำความไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่ะ ก็เจอโรงแรมแล้วอ่ะ วนๆอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยว ของกิน เนี่ย ตรงนี้ปกติแล้วเข้าตรงนี้ก็ถึงละ เดี๋ยวเราจะไปดู ไม่ใช่ อันนี้อยู่หลังบ้านเรา นี่อยู่ตึกบ้านเรา ใช่ เนี่ยอยู่หลังเนี่ยเข้าหลัง
ไม่รู้แล้วแต่ว่าเขามียา
ก็ไปดูตรงนั้นก่อนไหม ไปดูตรงนั้นก่อนไหม ว่าเรากำลังจะพาไปดู เนี่ยร้านตรงโน้นน่ะ ที่ขายผักขายอะไรอ่ะ เผื่อจะได้ของที่ชอบใจผักผลไม้ถูกๆอ่ะ ไปเดี๋ยวโอ๊ยร่วง เตะอะไรมา
อะไรร่วงเอา
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แว่นตาร่วง ถ้าชอบกินก็กินเอาไว้ในห้องได้นะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูแอปเปิลแอปเปิล หอมแอปเปิลมากเลยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ลูกละ148 บาท นี่ดูต้นอะไรเนี่ยน่ารักจัง ประตูทางนี้ไปเข้าข้างใน ตามสบายค่ะ เดี๋ยวจะซื้อของอย่างหนึ่งให้คุณยาย เดี๋ยวหาถ้าหาเจอนะ โอ้ sorry ส้มเนี่ยส้มเขาดีส้มเนื้อนิ่มๆเนี่ยอร่อยมากส้มญี่ปุ่นเนี่ย90เอ้ยไม่ใช่100 398เนี่ยของพวกนี้น่ากินเดี๋ยวจะลองหาอีกอย่าง โอ้ย อันนี้ก็ ของดองอร่อย ร้านนี้เติบโตมากเลยภายใน5 ปี สตรอเบอรี่ที่เราชอบลูกใหญ่ไหมเนี่ยนึกถึงคุณยายเลยนี่ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ400 495นี่เอาไว้กินช่วงนี้ก่อน นี่ลูกใหญ่กว่านั้นก็คือ700ดูสิ แล้วก็ส้ม โอเค นะ เดี๋ยวเราจะหาของให้คุณยายก่อน ติ๋ม โอ้นึกถึงคุณสามี อันนี้เป็นของที่ชอบมากเลยบ๊วย อุ้ยแล้วเราถืออะไรมาเยอะแยะเนี่ยเต็มมือเต็มไม้หมดเลยอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องการแต่ยังหาไม่เจอเลย อันนี้คือใส่ เป็นน้ำซุปใส่ไข่ก็ได้